ข้าไม่ได้กลับมาที่บ้านหลังนี้ นานแค่ไหนแล้วนะ ทำไมมันดูเปลี่ยนไปแบบนี้ล่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมกันล่ะ ทำไมทุกอย่างถึงดูมืดมนแบบนี้ แล้วทุกคนหายไปไหนกันหมด ทำไมถึงมีแต่ฉัน ที่อยู่ที่นี่คนเดียวล่ะ หรือว่าฉันมาสายเกินไป งั้นเหรอ ที่ผ่านมา เหล่าชาวก็ไม่เคยแพ้นี่ แต่ทำไม เราถึงแพ้ราบคาบขนาดนี้กันนะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ น่าผิดหวัง น่าผิดหวังจริงๆ ที่ข้าปกป้องคนในเมืองไม่ได้ ทุกคนหายไปไหนกันหมด นี่ มีใครอยู่ที่นี่ไหม ฉันขอร้อง ขอแค่ตอบมาสักคำ ฉันก็พอใจแล้ว ข้าจะปกป้องหัวใจแห่งคอเดเลีย คำนี้จะสถิตอยู่ในหัวใจของฉันตลอดไป พ่อแม่จะต้องภูมิใจ ว่าราชินีคนนี้สามารถกอบกู้แสงสว่างได้อีกครั้ง แล้วปกป้องประชากรในเมือง ได้ดีที่สุด